อ่าโอเคสวัสดีครับ
สวัส
สวัส
ดี
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณกู
อ่าปิดไมค์
จ้า
อ่าคราวที่แล้วเราได้เรียนในเรื่องของหลักของการร้องเพลงใช่ไหมครับว่า ในการร้องเพลงแต่ละเพลงเนี่ยเราควรจะร้องแบบไหนนะครับหลักการร้องเพลงง่ายๆเลยคือหนึ่งเลยคือต้องเป็นยังไง ต้อง ต้องจำเนื้อเพลงให้ได้ก่อนใช่ไหมครับ สองคือ การพูดใช่ไหมครับการพูดคำควบกล้ำการพูดรอเรือรอรอลิงต่างๆต้องเป็นไง ต้องเป็นไงครับ การพูดรอเรือรอลิงรอเรือเราต้องเป็นไงกระดกลิ้นไหม
กระโดด
อ่ารอเรือเราต้องกระดกลิ้นรอลิงกระดกลิ้นไหม
รอ
อ่าไม่กระดกลิ้นใช่ไหมครับ
ไม่กระโดด
รอเรือกับรอลิงคนละอย่างกันนะนะครับ
ใช่
อ่าไม่เป่าไม่เป่าไหนบอกว่ายังไม่ต้องทำอะไรไงนักเรียนปิดไมค์ก่อน อ่างเปาปิดไมค์ก่อนครับอ่างเปาลมมันเข้า อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับอ่าเมื่อกี้ครูบอกว่าหลักการร้องเพลงขั้นที่หนึ่งเคยคือต้อง จำเนื้อเพลงได้ก่อน นะครับวิธีการจำเนื้อเพลงก็คือเราต้องฟังเพลงบ่อยๆใช่ไหมครับถ้าเราฟังเพลงบ่อยๆเราก็สามารถร้องได้สองก็คือ ฝึกร้อง ตามจังหวะเพลง อ่าถ้าจังหวะช้าเราก็ต้องจังหวะช้าตามเพลงถ้าเพลงจังหวะเร็วเราก็ต้องร้องให้มันเร็วตามจังหวะเขาให้ทันใช่ไหมอย่างบางคนเนี่ยครูจำได้เลยวันนั้นครูร้องเพลงวานเกยตื้นใช่ไหมครับบางคนร้องเร็วกว่าครูอีก บางคนร้องช้า นะคะแสดงว่าเราต้องฝึกเรื่องของการร้องมากกว่านี้นะครับ อ่า
ดีว่ะ ส่วนหนูไม่ร้องเลย
สาม อ่าสามส่วนก็คือ การทำการการแสดงอารมณ์ต่างๆ อ่าการแสดงความรู้สึกขณะร้อง ขณะร้องเพลงนะครับ เวลาเพลงเศร้าเพลงสนุกสนุกเนี่ย ความรู้สึกเราก็ต้องสนุกตามเพลงด้วยใช่ไหมใช่ไม่ใช่เพลงเศร้าเอ้ยไม่ใช่เพลงที่เพลงสนุกมากเลยแต่ว่าเรายืนเฉยๆยืนตัวตรงเลยแล้วก็ร้องเพลง ใช่ไหมอย่างนี้ก็ไม่สนุกใช่ไหมครับอ่าแต่ถ้าเป็นเพลงที่เศร้าๆเราก็ต้องทำหน้าสีหน้าแบบอ่าสีหน้าแบบเศร้าๆใช่ไหมไม่ต้องสีหน้าแบบสนุกสนานใช่ไหมครับตามจังหวะตามเนื้อเพลงแต่ละเพลงว่ากันไป นะครับอ่ะคราวนี้นะครับเราจะมาร้องเพลงตัวอย่างที่ใช้ร้องเพลงกันนะครับว่าเราวันนี้ครูจะพานักเรียนมาร้องเพลงกันนะครับ
ยังบอกครับ
รู้แล้วเพลง แมงมุมลาย
มุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว
อ่า เพลงนี้ชื่อว่าเพลงอะไรครับ เพลงนี้ให้ทายชื่อเพลง
แมงมุมลายตัวนั้น
แมงมุมลายตัวนั้น
แมงมุมลาย
อ่า ชื่อว่า
แมงมุมแมงมุมลายตัวนั้นฉันนั้นมาถึงมานะคน
อ่า เดี๋ยวจะให้ร้องพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ร้องพร้อมกัน ปานกลางนะครับ ไม่เร็วมาก จังหวะไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับ อ่า เดี๋ยวดูพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม แมงมุมลายตัวนั้น
ลายตัว นั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา
ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝน
มันทุกคน
ไหล
อา
หล่นลงจากหลังคา
คนหลังคา
พระอาทิตย์ส่องแสง
พระอาทิตย์ส่องแส งน้ำตา
เหือดไปลับตา
ไปยังมา
มันรีบไต่ขึ้นฟ้า
มันมีทาง ฟ้า
หันหลังมาทำตาลุกวาว
มันดัง ยังหรือเปล่า
อ่า เดี๋ยวคราวนี้จะให้ร้องทีละคนนะครับ ร้องทุก
ผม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  ผมครับผม
อ้าวคนแรกนะครับ
ผม ผมผมผม
เอา
ผม
ใครใครยกมือ
ผมครับผมผม
อ้าว ไอดิน ไอดินก่อน หนึ่งสองสาม
โอเคครับ แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันชุบช้างเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไป
ไอ้ดินถูกฝนไม่ใช่เหรอถูกฝน
ลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาว
อ่า เพลงนี้เป็นเพลงจังหวะเร็วหรือช้าครับ ไอดิน
ชาครับ
อ่า จังหวะปานกลางใช่ไหมช้าๆนะครับ แต่ว่าถึงไม่ขั้นเร็วมาก อ่า ไหนลองลองเสียงโทนผู้หญิงบ้างดีกว่า ใครอยากร้องผู้หญิง มีไหม
จูนจานครับจูนจาน
อ่า ให้ให้ไอดินเลือกครับ ไอดินเลือก ไอดินเลือกผู้หญิง
ยีนครับผม
ฮะ
ยินยินเลยเหรอ
ยีนยีนยีนเลิกยีนครับ
ยินยินเลยเหรอยินมาเปล่า
ไม่มา
มาดีทำไมจะไม่มา มาเรียนอยู่ทุกวันน่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
ไอ้ดินตอนเช้าเราไม่เห็นยีนยีน
ยีน
ยออินอยีนครับ
ยีน
ยีน
คุณครู
ยีนคนไหนอะ
ไอ้ดินเราต้องช่วยนะเนี่ย หนูอยากแล้ว
ไหนยีนอะไม่เห็นเลย
เออไม่ใช่ผิดครับจูนจานจูนจาน
อ่า จุนจ้าน อ่า จุนจ้านร้อง อ่ะ
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมัน ชม เลี้ยงเกิน
ถ้าคุณจ้าร้องไม่ได้ก็ซูมเอา
ชมตา
สมซานเหลือทนไม่ใช่สมซานเหลือเกิน
วัน หนึ่ง วันหนึ่งมันเปียกฝน
เอาใหม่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 ร้องใหม่
เอาไม่เอาไม่
หอหนึ่งสองสาม
วัน ลาย แมงมุมลายตัวนั้น
อังเปาปิดไมค์
ฉันเห็น มันชมเลี้ยงเกิน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหล ลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งหายไปลับตา มัน
ตา
ไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุก
<laughs> ทำตาลุกวาวเว้ยแล้วมันไม่ร้องเสียงดังๆอ่ะตอนท่อนสุดท้ายอ่ะวาวอ่ะ
วาว
อ้าวครูยังไม่เห็น inner เลย inner แบบว่าทำอารมณ์คล้อยตามกับเพลงอ่ะ นะครับแบบว่าร้องแบบร้องรู้สึกสนุกสนานอ่ะครูบอกแล้วไงว่าหลักการร้องเพลงอ่ะเราต้องมีอารมณ์ร่วมในการร้องด้วย นะครับเพลงนี้เป็นเพลงแบบสนุกสนานเราก็ต้องทำท่าสนุกสนานด้วยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ท่องอย่างเดียวนะครับอ่าเอาใหม่เอาใหม่
คุณนะ คุณนะครับ
ครับ
ผมต่อผมต่อ
ไม่อยากร้องเพลง
ชอบมากเลย
อ่าจุนจานให้ใครร้องต่อจุนจานให้ใครร้องต่อ
ผม
เลือกผู้ชายงั้นเลือกผู้ชาย
เป็น
เปมเปม เปม เปมเปมปิดกล้องทำไมอ่ะ
เมย์ไม่อยากอ่าน
อ่าไม่เอาเปมก็ได้เอาเอาทานทำก็ได้
อ่างเปา อะไรใครอ่ะ
ทานทำร้องเร็วหนึ่งสองสาม
แม่ ได้
เปิดกล้องด้วยดิเปิดกล้องด้วยครูไม่เห็นหน้าไม่เห็นท่าทาง เปิดกล้องด้วย
ทำทำทำไมกล้องทำทำมันมีสองกล้องอะ
อ่าโอเคเก่งมากครับการทำอ่าทานทำ ทานทำไม่เห็นครูไม่เห็น inner ทานทำอ่ะเพราะว่าทานทำปิดกล้องอ่ะ
ใช่กล้องทำทำมีสองกล้องด้วย
อ่าโอเคนะครับ
ก็
เดี๋ยวเอาผู้หญิงอีกคนนึง
สอง
เอาผู้หญิงอีกคนนึงผู้หญิงใครดี
ก็ทำทำมีสองกล้อง
เอาทันเอาเร็วเพื่อนทำจะเลือกใครครับผู้หญิงหนึ่งคนเร็วตัวแทนจะร้อง
เออ นี่ไหม เอา เอาหนูดี
ไม่ได้อยู่ในหน้าจอตัวนี้
โหหนูดีเลยเหรอเอาหนูดีเลยเหรอ
จอ
หนูดี
เออ ได้ได้ได้เขาอ่านหนังสือเป็นเขาเลยร้องเพลงได้
ไหนหนูดีอยู่ไหนอ่ะ
นายไปฟังเพลงมา
อยู่นี่ค่ะ
อ่าไหนลองร้องสิครับดูอยากเห็นเวลาเราร้อง
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหล ลงจากบนหลังคา
อ่า
พระอาทิตย์ส่องแสง น้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว
อ่าโอเคเดี๋ยวคราวนี้คุณครูมีเพลงอีกเพลงหนึ่งเพลงนี้จะจังหวะเร็ว นะครับ เพลงกีฬาสีที่เราคุ้นเคยกันแหละอ่าเพลงซูซ่าซูซ่าซูซูซาซาฟาทังกาปานังเกซูซูเซเซปานังเกปาทังคาสีเหลืองซูซาปาทังกาปานังเกเราเชียร์ดีดีเซ็กซี่ซูซ่า
สี่สี่สี่ เหลืออยู่ได้ ร้องเพลงเราลงที่ ลองเสียง
อ่าร้องเร็วๆแบบครูได้ไหม
คะ
อ่าเอาใหม่เอาใหม่นักเรียนปิดไมค์ก่อนนักเรียนเปิดไมค์ทำไมอ่ะ มันเสียงมันสะท้อนนะครับเสียงมันสะท้อนอ้าเอาใหม่ ซู ซ่า อ้าวปิดไมค์ จะตบมือทำไม ฟังคุณครูก่อนเดี๋ยวให้ร้องรอดูใจเย็นๆนะครับซู ซ่าซูซูซาซาปาตังกาปาตังเกซูซูเซเซปาตังเกปาตังกาสีเหลืองซูซาปาตังกาปาตังเกต้องเชียร์ดีดีเซ็กซี่ซูซ่า อ่าจังหวะจะเร็วขึ้นใช่ไหมซูซ่าซูซูซาซาปาตังกาปาตังเกซูซูเซเซปาตังเกปาตังกา ซูซาปาตังกาปาตังเกต้องเชียร์ดีดีเซ็กซี่ซูซ่าอ่าเดี๋ยวดูอีกเพลงหนึ่งนะครับมีอีกเพลงหนึ่ง หนึ่งอ่าเพลงรถตุ๊กๆนะครับร้องอย่างนี้ร้องอย่างนี้ หนึ่งสองสาม รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพานต้องเต้นด้วยนะจริงๆนะอันเนี้ยนะครับ รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพาน รถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาช้ากระตุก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  อ่ะฮะ
หากระตุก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 
กระตุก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  อ่ะเดี๋ยวจะให้ร้องนะครับ นักเรียนต้อง
เพลงข้างบนสิครับ
คอมกระตุกเลย
ข้างบนข้างบนนะครับเก่ง
ทำเป็น
เก่งตุ๊กตุ๊กนะครับ
เอาเพลงไหน
ข้างบนนะครับเก็บหัว
ฮิปโปใช่ไหมอ่า
ลงข้างบน
อ่าเดี๋ยวจะให้ใครอยากร้องฮิปโป
ผม
ใครอยากร้องเพลงฮิปโป
ผมอยากร้องเพลงฮิปโป
อ้าวมิกกี้บิวตี้ใครเนี่ยมิกกี้บิวตี้ ผู้ชาย
ผมร้องไม่เป็นครับ ยูกิยูกิ ผู้ผ่าครับผู้ค่ะ
อ่าภูผาภูผาร้องเพลงฮิปโปได้ไหมครับที่คุณครูร้องแบบเมื่อกี้ อ้าว นักเรียนฟังนักเรียนทุกคนฟังแล้วเรียนปิดไมค์
ฮิปฮิปฮิป โอ้ยโหมันตัวใหญ่
ไอดินปิดไมค์ไอดิน
มันเดินอุ้ยอ้าย
ทานทำปิดไมค์ทานทำไม่ได้ให้ทานทำร้อง เพื่อนร้องอยู่นะครับ เอาใหม่ดิครูไม่ได้ยินเลยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
ฉันทำอยากร้องมั่ง
เชื่อหนูก็อยากลอง
หนึ่ง
ฮิปโป
<laughs>
ตัวใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายเดินอุ้ยอ้าย
ลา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  ฮิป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 
ฮิปโป
อ่า
ตัวใหญ่
มันเดินโอ้ยอายมันเดินโอ้ยอายลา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  ฮิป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 อ่าโอเคปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ
ผมอยากลอง
ฉันทำอยากร้องมั่งฉันทาปิด
ผมอยากลอง
อ่าผู้ชายคนหนึ่ง
กล้องอยู่
ครับ
ผู้ชายคนหนึ่ง
ผมอยากลองผมอยากลอง
อ่าเอาเอาไอดินไอดินอยากร้องให้จัดการให้ไอดินหน่อยอ่าหนึ่งสองสาม
ฮิปฮิปฮิปโป โห
เอาหน้าให้มัน
หัวมัน
ฮิปโปครับ
มันมันหน่อยดีทำหน้าให้มันมันมันหน่อย
ตัว มันใหญ่มันเดินอุยอายมันเดิน
ตัว
อุยอายลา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 
ฉันทามีสามคน
ลาลาลา ฮิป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  ฮิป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 
<laughs> อ้าว
ครูพัดผมอยากร้องอ่ะผมอยากร้องอ่ะ
อ้าว
คุณครูครับ
เรียกว่า
ทันทามีสามคน
อ้าวเอา
ทันทามีสามคน
เอาเอาใครอ่ะ
ใช้กระถาเรียกร่างผมขอหน่อย
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ตัวโจ้
ถั่วต้มเหรอ
โฟโต้
โฟโต้
โฟโต้ไม่ใช่โฟโต้
<laughs> นึกว่าถั่วต้มได้ยินเป็นถั่วต้ม โฟโต้อ่าโฟโต้อ่าหนึ่งสองสาม
ฮิปฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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 
อ้าวร้องอีกครั้งดิมันอย่างน้อยมันต้องสองรอบ
ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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 
ฮิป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 
ฮิป
อ่าปรบมือครับอ่าไหนขอดูผู้หญิงบ้างสิผู้หญิง
เปา
คนไหนกล้าร้องไหมครับคนไหนกล้าร้องบ้าง อ้าวจุนจานคนแรกเลยครับจุนจาน
ฮิป
เป็นการคนแรกเลย
ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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 
อ้าวฮิปฮิป
ฮิป ฮิป
ฮิปฮิปโปโอ้โหอ้าวไม่ต่ออ่ะ
ฮิป
สองรอบไหม
ฮิปฮิปโอโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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 
โอ้โหตัวมันใหญ่
ฮิป ฮิปฮิป
เออเก่งมาก อ่าไหนผู้หญิงคนไหนอยากจะร้องเลยครับคนไหน ไหนครับ
คุณครูครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้เสียงเบามาก
<laughs> ไหนใครร้องได้อีกมีไหม เดี๋ยวจะไปร้องเพลงอื่นแล้วนะ อบอุ่นร้องได้ป่ะอบอุ่น
อั่งเปา พานทองใช้วิชาคามุย
ทำทำไป
อ้าวอ้าวไม่คุยไม่คุย
อีสานทำเลย คำวีแดกละ
อ้าวอ่างเปาอ่างเปาไม่คุยดิอ่างเปา อ่าไหนอบอุ่นลองร้องดิ
ฮิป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 โป
ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่
โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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 ฮิปฮิป
ฮิป ฮิป
ฮิป
ฮิปฮิปโป
โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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 
เอ อ เออปรบมือ อ่ามันต้องใส่อารมณ์ไปด้วยดิทำไมไม่เห็นมีคนอารมณ์สนุกร่วมกับครูเลย หรือว่าครูสนุกอยู่คนเดียว
เออเออ
ครูสนุกอยู่คนเดียวใช่ไหม
หนูสนุกเหมือนกัน
หนูก็สนุกเหมือนกันค่ะ
เอาเอาเอาเพลง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูขอหาเพลงมันมัน
ไก่ย่าง ไก่ย่างไก่ย่าง
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
ไก่ย่างถูกเผา
มันจะถูกไหมเสียบ
มันจะโดนไม่เสียบ
โอ้ย
โอ้ยมันจะถูกไม่เสียบโอ้ย
มันจะโดนไม้เสียบ
โอ้ย
เสียบตูดขวา
<laughs> เสียบปีกซ้าย
เสียบตูดขวาเสียบตูดขวา
ร้องไม่เป็น
เสียบปีกซ้ายเสียบปีกขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจะสิ่ง
สิ่งคืออะไรอะคะ
ร้อน
จริงนะ
เปล่าลิ้นครูพูดไม่ชัดนะชี้นี้ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะอบอุ่นรู้สึกอบอุ่นอยากจะร้องมากเลยนะครับนะ อบอุ่นไหนร้อง
คุณครูได้กี้หนูได้กี้หนูฝึกท่องอยู่ค่ะคุณครูได้กี้หนูฝึกร้องเพลงอยู่ค่ะ
อ่าไหนไหนลองร้องใหม่ดิ ลองร้องดิ หนึ่งสองสาม
ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม่เสียบมันจะโดนไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ต้องร้องโอ้ยด้วยดิมันจะถูกไม่เสียบโอ้ยมันจะถูกไม่เสียบโอ้ย เสียบปีกซ้ายเปรียบปีกขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆอ่าเพลงนี้นะครับเพลง
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
อ่ามีเพลงหนึ่งกิ่งก้านใบเคยเคยได้ยินเพลงนี้ไหมครับกิ่งก้านใบ
กิ่งก้านใบชากิ่ง
เออต้องเต้นด้วยนะ
กิ่งก้านใบชา
กิ่งก้านใบชะชะชักทำท่าชักอ่ะทำท่าชักอ่ะกิ่งกิ่งก้านใบชะชัก ชักชักเออแบบเนี้ยอ่าไหนลองลองทำครูลองให้ฟังแล้วเรียนเต้นตามนะถ้ากิ่งกิ่งอ่ะต้องแตะหัวก้านต้องแตะไหล่ ใบต้องแตะเอวนะครับทำท่าสะเอวอ่าเอามาเอานะ แล้วเวลา เวลาคำว่าช้าช้านักเรียนต้องทำท่า แบบชักชักอ่ะ ทำท่าอะไรก็ได้ค่ะพอพูดคำว่าช้าช้าเอานะหนึ่งสองสาม กิ่งก้านใบอ้าวไม่ทำท่าล่ะกิ่งก้านใบชะชะกิ่งก้านใบ กิ่งก้านใบชะชะกิ่งก้านใบฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆชะชะกิ่งก้านใบชะชะกิ่งก้านใบ อ่าจังหวะมันก็จะเร็วขึ้น กิ่งก้านใบชะชะกิ่งก้านใบกิ่งก้านใบชะชะกิ่งก้านใบฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆ
ครูคะหนูไม่ทันเลยค่ะเมื่อกี้หนูไม่ทันหนูจงหนูต้องหนูก็ต้องเอามือลากลงไปอะค่ะ
อ่าจังหวะมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆเราจะเริ่มที่ช้าๆก่อนนะครับแล้วก็ค่อยจะเร็วขึ้น นะครับอ่ะหนึ่งสองสาม กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง เฮ้ยใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆชะชะกิ่งก้านใบ อ่ะเร็วๆแล้วนะ กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งกิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆชะชะกิ่งกิ่งก้านใบ เป็นไงทำตามทันไหม
ทันทันอยู่แล้ว ขอเร็วๆกว่านี้เลยนะ
อ่าไหน เดี๋ยวคุณครูเป็นคนเดี๋ยวคุณครูเป็นคนร้องแล้วนักเรียนเป็นคนเต้นนะ
ยังขอเร็วๆ
เอานะหนึ่งสองสาม กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆชะชะกิ่งก้านใบ กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งกิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆชะชะกิ่งก้านใบ เออโอ้ยเหนื่อย เหนื่อย
ทีขออีกทีครับ เอาอีกได้ไหมอ่ะ
อ้าวครูอย่างครูอย่างครูอย่างเห็นนักเรียนร้องบ้างอ่ะ
กิ่งก้านใบชากิ่งก้านใบชา ยังสิโคตรเลยโคตรขับเลย
อ้าว
ผมอยากต้อง
อ้าวปิดไมค์ปิดไมค์ก่อน อ้าวร้องอย่างนี้ ตาแดงแดงนะอย่ามายะน้องแรงน้องเจ็บหัวเข่า ตาแรงแดงอย่ามายะน้องแรงน้องเจ็บหัวเข่า คนอื่นอย่ามายะอย่ามายะเฮ้ยน้องบอกอย่ามายะอย่ามายะ น้องบอกอย่ามายะอย่ามายะอย่ามานะน้องแรงน้องเจ็บหัวเข่า
เพื่อนยังมายะอีก
เพลงนี้เพลง เป็นเพลงยากอยู่ไม่เอาดีกว่ายาก
เร็ว
รองเท้าอะไร
อ่าเราเล่นเราเล่นกันพอแล้วเอาแบบฝึกหัดปสองเข้ามา แบบฝึกหัดปสองดนตรีนะครับเปิดไปหน้า เปิดไปหน้าที่ หน้าที่ยี่สิบห้านะครับเอาวันนี้เรามาทำหน้าเดียวก่อน นะครับ ให้เราหาเขียนชื่อเพลงที่เรารู้จักมาห้าเพลง เมื่อกี้เรารู้จักมาหลายเพลงแล้วใช่ไหมอย่างเพลงอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราเอามาเขียนในนี้เลยดีกว่า
หน้าที่
เท่าไหร่คะ
หน้าที่ยี่สิบห้านะครับหน้าที่ยี่สิบห้า เดี๋ยวเรามาเขียนกันเลยดีกว่าเพลงที่เราได้ร้องไปทั้งหมดเมื่อกี้นี้นะครับว่ามีเพลงอะไรบ้าง อ่าเพลงแรกเลยเนี่ยเอาเพลงอะไรดีครับที่เราร้องไปเมื่อกี้นี้
สู้สู้ชา
อ่าเพลงสู้ซ่าอ่าเพลงสู้ซ่า
เอาเพลงเอาเพลงกิ่งก้านใบชาด้วย
เอาเอาห้าใบเอาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เอาห้าใบเอาห้าเพลงเหมือนเมื่อกี้เมื่อกี้ใครพูดกิ่งก้านใบกูพูดใบเลยนะครับอ้าว
กิ่งก้าน
แมงมุมค่ะ
เอาเพลงกิ่งก้าน
ก้านเอ๊ะ
ก้านใบ
คะหน้าที่เท่าไหร่นะคะ
หน้ายี่สิบห้าครับยี่สิบห้า
เพลงแมงมุมลายตัวนั้น
อ่าเพลงแมงมุม
หาไว้ทำหน้าที่สิบสี่
คุณครูครับ
ยี่สิบสองเหรอคะ
ไก่ย่างคุณครูช้างครับ ช้างช้างมีสี่กล่อง
สองค่ะ
ฮะ
เรามีสี่กล่อง
ค่ะพี่โป
ใช่
พี่โป
ค่ะคุณยายครับ
ค่ะพี่โป สี่เหรอคะ พี่โป
เปิดหน้า
พี่โป
อ้าวหน้ายี่สิบห้าครับหน้ายี่สิบห้าใช่ครับเล่มนั้นแหละ
เล่มนี้ใช่ไหมคะเพลงฮิปโปค่ะ
อ่าเพลงฮิปโป เพลงฮิปโป เขียนไปด้วยนะนักเรียนเขียนไปด้วย
รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่าน
อ่าเพลงรถตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊กบัน
เพลงช้างช้างค่ะเพลงช้างช้าง
อ่าเพลงไก่ย่างปะ มันมัน
เพลงช้างค่ะเพลงช้าง
เขาให้เขียนแค่
ช้างช้างช้างแล้วไอ้ช้างป่าเนี่ยค่ะ
เขาให้เขียนเขาให้เขียนแค่ห้าเพลง
มีแค่เพลง
เอาแค่ห้าเพลงพอเอาแค่ห้าเพลงพอ อ่าและให้เราเลือกว่ามันจะมีจังหวะช้าปานกลางเร็วช้าปานกลางเร็วให้เราเลือกใช่ไหม
ครูช้างครับ
ฮะ
เกิดไว้หน้าที่เท่าไหร่คะ
หน้ายี่สิบห้าครับหน้ายี่สิบห้า อ่าปิดไมค์ครับอ่างเปาอ่างเปาไม่ปิดไมค์อ่ะ
ครูครับที่ แล้วทำไมครับ
หน้ายี่สิบห้าครับ <laughs> อังเปาเอ้ยไม่ใช่ทันทำถามกี่รอบแล้วครับ หน้ายี่สิบห้า
คุณครูสอนได้ที่ไหนคะตอนนี้
<laughs> หน้ายี่สิบห้า แยมลุกขึ้นมาเขียนดีๆเร็วไม่นอนเขียน
ถ้าหนูนอนเขียนดึก
ครูเขียนตอนไหนอะ
หนูโดนแม่ตีสถานะเดียว
อ่าเพราะให้เราเขียนในหน้ายี่สิบสี่นะครับ หน้ายี่สิบเอ้ยไม่ใช่หน้ายี่สิบห้าหน้ายี่สิบห้านะครับ ให้เขียนบทเพลงนี้ไปเลย สู้ซ่า แล้วก็บอกว่าเพลงสู้ซ่าเนี่ยเขาเป็นเพลงช้าหรือเพลงปานกลางหรือว่าเพลงเร็ว ให้นักเรียนติ๊ก
เร็ว
อ่าถ้าเป็นเพลงเร็วก็ติ๊ก
เร็ว เพลงเร็ว
ติ๊กเร็วเลย ถ้ากิ่งก้านใบเป็นเพลงปานกลางหรือเร็ว กิ่งก้านใบ
กลาง
อ่า มันทั้งกลางแล้วก็ทั้งเร็วด้วยใช่ไหม สองอันเลย
หนูเติมเพลงสาวบางโพไปด้วย
แมง
กินก้ากินก้ากินกินกิน
เพลงแมงมุมลายเป็นเพลงช้า
อ่า เพลงช้าฮิปโปครับ ฮิปโป
เพลงช้า
พิกโจเพลงเพลงเร็วนะฮิปโปฮิปโปเร็ว ตุ๊กตุ๊กอ่ะ เร็ว
เพลงเร็ว
อ่า วันนี้ทำแค่หน้าเดียวพอเพราะว่า
คุณครูเพลงวันที่สี่อะหนูไม่
วิชาต่อไปวิชาอะไรเหรอครู
เพลงที่ เพลงที่สี่ฮิปโป กูจะรู้ไหมเนี่ยว่าวิชาอะไร
วิชาวิทยาการคำนวณ
เพราะครูไปอเมริกาครูไม่รู้ว่า
วิทยาการคำนวณ
วิชาคอม โอเค แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้ใช้คอม
คุณครูใส่ภาพพื้นหลังอยู่
ไปก่อน
อ่า เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันสัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์หน้าเราค่อยมาร้องเพลงกันต่อ
แล้วหน้าที่สี่กับ หน้าที่สามไม่ทำเหรอคะ
เดี๋ยวค่อยทำนะ เดี๋ยวค่อยทำอันนั้นเดี๋ยวค่อยทำไม่เป็นไร เราทำหน้ายี่สิบห้าก่อน โอเค สำหรับวันนี้ก็เราร้องเพลงกันเหนื่อยแล้วนะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่อยมาร้องกันต่อนะครับ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย